Okay, ladies and gentlemen, on to our sixth bout of the evening. In the ring, in the red corner, from Ireland, fighting out of Watcharachai Gym, Coleman.
ครับนักมวยมุมแดงที่ขึ้นมานะครับสูงยาวเข่าดีครับโคแมนวัชรชัยยิมจากไอซ์แลนด์
And in the blue corner, from Malaysia, fighting out of Sitongkiram Gym, Colin.
ครับตามด้วยน้ำเงินมุมน้ำเงินครับคอลีนสิทธิ์ภูทานจากประเทศมาเลเซีย มีมวยสูงกับมวยสั้นนะเจออีกแล้วคู่นี้ คู่นี้ชกกันในพิกัด 70 กิโลกรัมครับ ครับก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมครับมวยคู่นี้เป็นคู่สุดท้ายนะครับเนื่องจากคู่ที่ 7 นักมวยป่วยครับไม่สามารถขึ้นต่อยได้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เป็นคู่สุดท้ายในรายการสำหรับค่ำคืนวันนี้และฤดูกาลนี้ครับ ก็ถือว่าวันนี้เราได้ชกมวยดูมวยนะครับ สนุกหลายคู่แต่วันนี้คู่สุดท้ายก็เป็นการชกกันของนักมวยจากไอซ์แลนด์ครับโคแมนกับคอลินจากมาเลเซียครับ นักมวยไอร์แลนด์นั้นตัวสูงยาวครับผอมสูง ส่วนคอลินนักมวยจากมาเลเซียนั้นก็เตี้ยล่ำครับก็ได้เปรียบคนละอย่างคนหนึ่งได้เปรียบความสูงคนได้เปรียบความล่ำครับ
Okay, ladies and gentlemen, this will be the sixth and final bout of MBK Fight Night and for this season. Remember, we're back in October. After now, this will be the sixth and final bout.
ก็ดูเรื่องความสูงนะครับ ไม่เป็นอุปสรรคของนักมวยครับความสูงไม่เป็นอุปสรรคของนักมวยที่สั้นกว่า มันอยู่ที่ใจครับมันอยู่ที่ใจนักมวยเรา
Okay, in the red corner.
Fighting out of Watcharachai Gym from Dublin, Ireland, Cayman Purser. And in the blue corner, fighting out of Sitsongpeenong Gym from Malaysia, Colin Ong.
ครับนักมวยแดงก็โคแมนนะครับ ยกที่หนึ่งนะครับเริ่มแล้วนักมวยสั้นกับนักมวยยาว
Round one.
เอาใจเชียร์นะครับ มาเลยครับคู่นี้
Colin on the attack. Clear height advantage. Playing with the elbows from Coleman. Top right kick to the body from Coleman. A swinging right hand there from Colin. Colin trying to hack the height down. Relentless action here from Colin. Right outside thigh kick. Follow kick there. Coleman.
And again, another strong right outside high kick from Coleman.
หมดยกที่หนึ่ง
And the round one.
ครับก็ผ่านไปเลยครับยกแรกการชกของโคแมนวัชชัยยิมจากไอร์แลนด์ครับนักมวยมุมแดง กับคอลินสิทธิภูทานนักมวย มาเลเซียจาก มุมน้ำเงินนะครับก็ทั้งคู่ก็ตามสูตรครับนักมวยสั้นต้องเดินเข้าทำครับคอลินก็เดินเข้าเตะเตะถึงบ้างไม่ถึงบ้างนะครับ ช่วงท้ายยกก็เจอโคแมนเตะไปเต็มๆไปหนึ่งดอกนะครับ ก็ทั้งคู่ก็ยังสนุกสูสีคู่คี่อยู่ครับมวยคู่นี้ มวยยาวมวยสั้นนะครับชกกันก็ ถือว่าทำได้นะครับเราทำได้เพราะมวยมันอยู่ที่ใจนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ MBK นะครับศูนย์การค้าที่ได้จัด รายการ MBK Fight Night ขึ้นมานะครับโดยร่วมกับสมาคมครูมวยไทย โดยโปรโมเตอร์ชินวุฒิสิริสมพันธ์นะครับก็ได้จัดมวยให้เราดูนะครับรายการ MBK Fight Night นี้ปีนี้ออก
The seconds away.
ยกที่สอง
Round two. A right hand swing there from Colin. And again.
The right hook there from Colin again. Oh, good right hook from Coleman. And a good right kick from Coleman. The right elbow there from Coleman. Good defending from Colin. Keep his hands on his head. The right outside right kick from Coleman. Elbow turning down. Oh, a good body shot. Let's see if any of them are completely connected.
หมดยกที่สอง
And round two.
ครับก็ผ่านไปแล้วครับสองยกการชกของโคแมนและก็ทีมนักมวยมุมแดงจากประเทศไอซ์แลนด์ กับ คอลีนสิทธิ์กุทานักมวยมุมน้ำเงินจากประเทศมาเลเซียครับก็ ครับตะกี้ก็ โคแมนก็เตะเบาๆสั้นๆนะครับแต่ว่าเต็มก้านคอของนักมวยมาเลเซียแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเตะไม่แรงเท่าไหร่ แต่มันหนักไปตรงเจอศอกกลางศีรษะหลายครั้งเนี่ยเพราะว่าคอลินนี่ก็ห่วงศีรษะแก กลัวจะต้องตัดผมโกนจุกเพื่อ เย็บแผลนะครับก็เลยเพราะการเตะหมวกกันน็อกอย่างเดียว ครับก็ตอนนี้ขอตบมือเกียรติมวยทั้งคู่ครับ สนุกครับสูสีคู่ปิดท้ายรายการของเราครับ พี่เลี้ยงออก ยกที่3
Round 3. Ladies and gentlemen, we conclude this round. And three more rounds remaining. Cayman from Ireland versus Colin from Malaysia. The crowd really eliminating things. In the second round, we saw Cayman come back. Some good elbows and some good low kicks. Good right outside fighting there from Coleman. Right hand there from Coleman. Right knee there from Coleman.
กรรมการยุติการชกครับกลัวว่านัก มาเลเซียจะออกชนะบ้างครับเพราะว่า สู้ความยาวไม่ได้ครับ ก็หันไปชูมือให้กับโคแมนวัชรชัยยิมครับเป็นผู้ชนะในคู่นี้ และเพื่อเป็นการมวยของเรานะครับขอเชิญท่านชินวุฒิสิริสัมพันธ์ครับท่านโปรโมเตอร์การงานนี้และนายกสมาคมครูมวยไทยได้กรุณาให้เกียรติมอบเกียรติบัตรพร้อมกับของรางวัลให้กับนักมวยด้วยครับผม
Yeah, ladies and gentlemen, the referee stops the contest.
ครับเราเรียนนักมวยนะครับก็ถือว่าโคแมนครับเป็นผู้ชนะไป ครับก็กราบขอบคุณท่านชินวุฒิสิริสัมพันธ์เป็นอย่างสูงครับ และ ครับนักมวยถ่ายรูปเป็นที่ลึกกับ โปรโมเตอร์ชินวุฒิครับ สำหรับฤดูกาลแข่งนี้วันนี้นะครับก็ขอกล่าวคำอำลานะครับก็ พบกันใหม่นะครับในโอกาสหน้านะครับส่วนฤดูกาลนี้ขอขอบคุณท่านชินวุฒิสิริสัมพันธ์เป็นโปรโมเตอร์แข่งครั้งนี้ครับและ MBK Fight Night ครับก็เป็นส่วนค้าที่มากด้วยสรรพสินค้าครับได้จากการแข่งขันมวย